สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูสุอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ครูสุจะมาพูดถึงเรื่องอยุธยาเมืองเก่านะคะเรามาดูกันนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองสมัยอยุธยานั้นนะคะ พื้นฐานของวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณเป็นยังไงบ้างเรามาดูนะคะ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของแคว้นโบราณ ซึ่งแคว้นโบราณนั้นก็คือแคว้นสุพรรณภูมิกับแคว้นละโว จึงมีรากฐานวัฒนธรรมที่พัฒนามาอย่างสืบเนื่อง และได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสาน มีทั้งเขมร มอญ อินเดีย จีน อาหรับ และตะวันตกนะคะ ต่อไปเรามาดูผู้นำที่มีความสามารถกันนะคะ ผู้นำที่มีความสามารถนั้นในสมัยอยุธยาเนี่ย มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการทำสงคราม จึงทำให้ได้ขยายดินแดนและอำนาจได้กว้างไกลนะคะ ต่อมานอกจากนี้ก็ยังมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการปกครอง การส่งเสริมการค้าขาย การติดต่อกับชาวต่างชาติ และมีการส่งเสริมด้านวัฒนธรรม จึงทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และมีความเจริญเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะคะ ท่านได้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะคะ ต่อไป สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ที่สร้างความมั่นคงด้านการเมืองการปกครอง ให้กับกรุงศรีอยุธยา และได้ทำสงคราม การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 1 นะคะ การส่งเสริมงานวรรณกรรมและพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ที่ท่านได้ เป็นท่านที่ได้จัดระเบียบในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ จน ทั้งเสนอส่งเสริมงานวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาขึ้นมานะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านนี้นะคะ กษัตริย์ผู้ที่ทรงประกาศอิสรภาพและกอบกู้เอกราช ทรงสร้างความมั่นคงทางการเมือง การทหารให้แก่กรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านได้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ที่ทรงความเจริญสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับนานาชาติและการเขียนวรรณกรรมเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราก็มาดูการทำเลที่ตั้งที่ดีและอุดมสมบูรณ์กันนะคะ ซึ่งกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ราบลุ่มและมีแม่น้ำด้วยกันกี่สายทราบไหมคะ3 สายนั่นเองนะคะล้อมรอบด้วยทั้ง4ทิศจึงทำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปมีแม่น้ำลำคลองที่มีอยู่มากมายจึงทำให้กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยค่ะติดต่อกับหัวเมืองใกล้เคียงได้สะดวกจึงเป็นแหล่งรวมสินค้าจากหัวเมืองอย่างเช่นของป่าสินค้าการเกษตรที่ต่างชาติต่างก็ต้องการทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะต่อไปเรามาดูนะคะ กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยตั้งอยู่ไม่ไกลจากปากอ่าวไทยจึงเดินเรือเพียง 3-4 วันก็ถึงปากอ่าวไทยแล้วจึงทำให้เรือของต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาค้าขาย ที่กรุงศรีอยุธยาได้สะดวกมีการติดต่อการค้าขายกับดินแดนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเช่น เขมร มอญและดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปอย่างเช่นประเทศอินเดียอาหรับจีนและชาติตะวันตกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะกรุงศรีอยุธยาของเราก็ได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญของภูมิภาคมากมายเลยทีเดียวและเป็นแหล่งรวมสินค้านานาชาติที่พ่อค้าต่างชาติต่างก็ต้องการที่จะเข้ามาซื้อหาการติดต่อกับต่างชาติจึงทำให้กรุงศรีอยุธยาของเราได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสาน จึงมีวัฒนธรรมแบบผสมผสานทั้งจากเขมรจีนอินเดียและวัฒนธรรมทางตะวันตกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูการจัดระเบียบการปกครองกัน การจัดระเบียบการปกครองกรุงศรีอยุธยาของเราก็มีการจัดระเบียบการปกครองที่มีประสิทธิภาพโดยการแบ่งหน่วยงานราชการออกไปเป็นกรมต่างๆนักเรียนพอจำได้ไหมคะ กรมต่างๆนี้สามารถดูแลครอบคลุมในทุกๆด้านมีด้านพลเรือนด้านทหารด้านการต่างประเทศและด้านการค้าและการติดต่อกับต่างชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนนอกจากนี้ยังมีการออกพระอัยการหรือกฎหมายจำนวนมากที่ครอบคลุมทั้งในเรื่องของการทะเลาะวิวาทการขโมยการร้องทุกข์การแบ่งทรัพย์สินการเกษตรการค้าขายการกู้หนี้ยืมสินการควบคุม กำลังคนเกี่ยวกับทาสและอื่นๆอีกมากมาย จึงทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพและความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะนักเรียนครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ